สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมช่องน้องพูนทรัพย์ลักกี้นะครับ วันนี้จะพาน้องกลับบ้านไปเส้นทางหลังสวนนะครับ แล้วไปโผล่อีกทีหนึ่งกับน้องไพวันนะครับ
ดูรอย
แล้วไปดูกันเลยนะครับ
วันนี้ให้น้องกายนำทางนะคะ จะพาน้องพูนทรัพย์ เข้าหลังสวนบ้านเรา มาดูท่าทางน้อง กันค่ะว่า จะรู้สึกยังไงเมื่อเจอน้องไพรวัลย์แบบไม่ได้ตั้งตัว ใช่ไหมน้องกาย
ใช่ ครับ
เดี๋ยวให้คุณพ่อปลดโซ่ก่อนนะคะ วันนี้พาน้องมาผูกบริเวณนี้ กินกอไผ่ไปก่อน แล้วก็ จะมีต้นไม้เล็กๆเลาะๆนี้ค่ะ ก็มีกอไผ่อีกต้นข้างๆ เปลี่ยนอาหารให้น้องไปกันค่ะ
มาว่าไงสุดกับโอ้ ขึ้นเลยโอ้ ขึ้นเลยยกตัว
เดี๋ยวให้น้องกายพาน้องพูนทรัพย์
เอาใหม่เอาใหม่
กลับบ้านกันค่ะ ค่ะก่อนเร็ว เดี๋ยวให้น้องกายขึ้นก่อน เดี๋ยวจะตกช้าง
เอา
ได้ยัง เคไหม ค่ะก่อนหวัดดีผู้ติดตามยัง เดินไปเลย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ตุ้ยนุ้ยเธอเดินดูทางด้วยสิตุ้ยนุ้ย คุณพ่อนำไปก่อนแล้วนะคะ ตามด้วยน้องกาย บรรยากาศวันนี้อากาศกำลังดีนะคะ หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้ว2 วัน อากาศวันนี้ดีเลยค่ะ ไม่แฉะมาก เดี๋ยวเราไปโผล่ตรงทางที่ว่าจะเดินไปใหม่กันนะคะ เดินตวมเตี้ยมมาเลย เอาทำไมเกาอย่างนั้นน่ะน้องกาย
แมงตัวเล็กมันมาบินหัว แล้ว
อ๋อ
แมงวีแมงวันยุงมากอะไรอย่างนี้
อ๋อ วันนี้อยู่อันนี้เยอะเหรอ แมงตัวเล็กๆอ่ะ อ๋อ อากาศครึ้มๆ เหมือนตัวยุงอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ยุงอะตัวเล็กๆ กัดเจ็บพอสมควรนะคะ ตัวนั้นนะ ชอบอยู่ตามป่านะ ยืนจังกาอะไรนี่คุณพ่อ
มาเร็ว
เร็วๆสาวเร็ว เดินมาเร็ว เดินตามมาเร็ว ตามมอไซค์มาเร็ว มาเรื่อยๆเร็วเร็ว เร็ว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  ตามมา จะพาไปตลาดเร็วๆวันนี้ กายจะไปตลาดกับแม่ไหมวันนี้ ไป แวะข้างทางแล้ว แม่พอน้องกายขี่อยากกินอะไรนี่ก็คือแบบว่าตามใจฉันเลยนะเนี่ยใช่ไหมคะ มาเลยแม่ มาเร็ว ตามแม่มา พาจะพาไปตลาด กายระวังมอไซค์นะ
ไม่ระวัง
มาเร็วมาเร็วไปกันดีกว่าเร็วเร็วเร็ว มันคงถ้ามันพูดได้คงจะบ่น เกะกะแม่จังเลย
ต่วมเตี้ยมต่วมเตี้ยม
เร็ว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  จับด้านหูด้วยกายดูด้วย
หัว มันเริ่มมาแล้ว
เร็ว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  เดี๋ยวเรามารอน้องกายทางนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเส้นใหม่ค่ะ เดินลัดตรงนี้ก็จะถึงข้างหลังสวนเราพอดี ไปเจอ บ้านไพรวัลย์พอดีค่ะ หนุกไหมน้องกาย
สนุกครับ
<laughs> เดี๋ยวมาดูอาการของนาง อย่าพาน้องกายวิ่ง100 เมตรนะ อาการเหมือนนางจะระแวงนิดนึงนะคะ เหมือนกลัวๆอยู่ เพราะทางก็แคบๆ ไม่เคยเดินมาสักครั้งเลย เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ ขับไม่ได้อะพ่อ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอ้ทุลักทุเลนะเนี่ย ลำบากนะเนี่ยกายไม่มีใครขับรถ อีกมือนึงแม่ <laughs> โอ้ย ฮะ ได้อยู่ ถ่ายอะไรดูดิ ทุลักทุเลมาก ฮะ อีกมือนึงจับกล้องอ่ะ มันไม่ถนัด
ก็ไปก่อน
แป๊บแป๊บแป๊บ แม่จะไปได้ไหมนี่ทำไมทางมันถึง รกอะไรสักขนาดนี้ เดี๋ยวรอน้องก่อน น้องกำลังมานะคะ พ่อทางมันรกมากเลย
ไปได้
ไปได้ไหม มากันแล้วนะคะ ทางก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เปลี่ยนเส้นทางใหม่ให้น้องพูนทรัพย์ จะรกๆหน่อย แต่ใกล้กว่า
โอ้ย
ที่เราเดินมาข้างหน้าบ้านนะคะ โอ้ยุงเยอะนะเนี่ย ยุงเยอะไหมน้องไก่
เยอะครับ
ยุงเยอะครับกัดหู
เป็นไง ตื่นเต้นไหมน้อง
ทั้งหูกับทั้งหัว
ทางอันนี้ก็จะเป็นข้างหลังสวนเรานะคะ ตรงต้นยูคาสูงๆนะคะ ทุลักทุเลหน่อยค่ะ โอ้ย เนี่ยค่ะ นี่จะเป็น ถึงบ้านน้องพูนทรัพย์แล้ว ที่อยู่โรงช้างนะคะ ข้างตรงนี้ก็จะเป็นบ้านน้องไพรวัลย์ อยู่ติดๆกันนะคะ มาทางข้างหลัง ใกล้กว่าข้างหน้าเยอะเลยค่ะ มากันยัง มากันแล้ว ดูปะ ทุลักทุเลไหมน้องไก่ <laughs> ดูน้องไก่ นี่นะคะ มันเป็นข้างหลัง ที่นางนอนทุกวันค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าข้างหลังบ้านน้องไพรวัลย์ กูจะล้มอ่ะมึงไม่เห็นหรอ